น้องโก กูไม่ได้โดน ทางน้ำไหล อันนี้บ๊อบมาเล่ ตีตกต้นตาต่อตับตุดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวล้มมาแล้ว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 อ่า จุดหมายปลายทางเราคือตีบอสอยู่ โอ้เป็นร้านสุกี้เขาบอกว่าน้ำปั่นปั่นจะไปกินหนักแล้วไม่ต้องลองแล้ว ครับผมและนี่ก็เป็นเช้าวันที่สามที่เราอยู่ที่กระบี่แล้วนี่ก็คือวิวจากระเบียงห้องผมวันนี้เอ้ข้างหลังจะเป็นแบบอ่าวนางเออ ก็ไปเดี๋ยวเราไปดูบาร์อาหารเช้าของโรงแรมนี้กัน คนเยอะมากเลยวันนี้เดี๋ยวเรามาดูอาหารแล้วกัน อันแรกเป็นขนมปังปิ้ง Daily Fresh Homemade ก็คือทำใหม่ทุกวัน บาร์ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้ก่อน วนนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นแบบขวดโหลมีแบบสตรอเบอรี่
เยอะมากอะ
แยมสับปะรดแยมช็อกโกแลตเยอะมากเลยแอปเปิลไซรัปเออนี่เป็น โอ้ยขนมหวาน นี่ก็เป็นขนมหวาน ขนมปังน้อยๆ นี่บรรยากาศที่นั่งเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบชากาแฟ อ่ะไหนดูซิมีอะไรบ้างวันนี้ เชฟจะรังสรรค์ก็คือ
ถั่วขาวในซอสมะเขือเทศ
อันนี้ขนมปัง แฮมนะที่เขาเปิด
ไก่
อันนี้ไส้กรอก ที่นี่เขาชอบกินผัดหมี่กันผัดหมี่ อันนี้ผัดขิง ต้มยำไก่ข้าวสวยแล้วก็ข้าวต้ม อันนี้เป็นสัตว์
โบโลน่าด้วย
แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกคอนเฟลก น้ำ อันนี้น้ำมีแบบอันนี้นมสดน้ำแอปเปิ้ลน้ำผึ้งน้ำส้มไอ้ที่โซนข้างนอกก็มีอันนี้เป็นปาท่องโก๋ ซุปมิโซะ ไข่หวานย่าง ที่แบบ Japanese นิดหน่อย
ไข่ต้ม
ไข่ต้มไข่ต้ม ไข่ดาว แล้วก็เป็น station ที่เป็นออมเล็ต เราหาที่นั่งคิดว่าน่าจะนั่งข้างในแหละ ทั้งสองคน แล้วเราก็ได้มาแล้ว ก็เป็น American breakfast เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือซุปมิโซะเอ้ยปาท่องโก๋
นี่
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
จะบอกว่าออมเล็ต
ออมเล็ต
เขามีให้ใส่ชีสด้วย
ไม่ใช่ปะ
ใส่
ดีมากไปดิคนอ้วน เดี๋ยวกินก่อนแล้วกันนะ
อาหารเช้าที่นี่ดีนะมีหลายๆอย่างที่ไม่เคยกิน
อ๋อนางละแล้ววันนี้เราก็มากระบี่ที่ไม่เจอทะเลเราก็เลยจะมาที่ท่าปอมคลองสองน้ำจังหวัดกระบี่ เขามีลานจอดรถตรงนี้ร้อนมากค่าตั๋วผู้ใหญ่คนละยี่สิบบาท ลืมนี่จุดจำหน่ายตั๋วอยู่ตรงนั้นแล้วก็นี่ทางเดินเข้าไปห้ามนำพวกเครื่องดื่มอะไรเข้าไปเลยตรงนี้เป็นอะไร
เป็นท่าเรือเฉย
จริงๆเขาแบบมีแบบล่องเรือตามสายธารา
ๆน่าจะมีมั้งดูจากเรือ
ยิ่งมายิ่งชื่นใจ
ก็เป็นเรือท่องเที่ยวอยู่ ขอบคุณครับ
นี่แผนที่ดูแผนที่ก่อนเลยอันดับหนึ่ง เราอยู่ที่จุดหนึ่งเดินไปก็คือทางออกแล้วก็คือออกเลย มีห้องน้ำอยู่ตรงนู้นเดินไกลมาก มีจุดเล่นน้ำด้วยเหรอข้างทางอ่ะก็จะเป็นเหมือน
เขาเรียกป่าพรุ
ป่าพุก็คือป่าที่มีพลุก็มีบริการเรือคายักด้วยที่จริงสามารถพายเรือคายักได้คายึกคายักคายึกคายักทำไมถึงเรียกคลองสองน้ำรู้ป่ะ
ไม่รู้ ก็น่าจะเป็นน้ำก่อยเอ้ยน้ำจืดกับน้ำเค็มมารวมกัน
จุด ฉลาดนี่หว่า
แน่นอน
สุดยอด ถ่ายฟ้า ถ่ายน้ำ ตอนนี้เราถึงจุดแรกครับก็คือจุดที่เล่นน้ำกัน ก็มี เนี่ยเห็นตรงนี้ก็คือจะเป็นบันไดไว้ขึ้นจากบ่อเดินลงเดินขึ้นเดินลง มีน้องๆเล่นน้ำอยู่
น้ำ
เหมือนตรงนู้นแบบมีกระโดดกันตุ้ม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 เลยโอ้ นี่พื้นที่เล่นน้ำ swimming area
ข้างล่างมันเป็นแบบทรายทราย
นั่นก็เลยน้ำใส
โอ้
เป็นจุดพักผ่อนตรงนี้เออมีร้านกาแฟที่ไม่เปิด
น่าจะเปิดแบบเสาร์อาทิตย์อะ
ดูจากนี่ก็ไม่น่าลึกมากน้องๆยืนกัน
อ๋อมันมีจุดลึกแบบ
อ๋อ
แล้วก็มีก้อนหิน
ป้ายเขียนว่าห้ามกระโดดน้ำ เดี๋ยวแทนป้ายบอกว่าห้ามกระโดดน้ำเพื่อนๆก็เลยผลักกันลงแล้วก็บอกเฮ้ยมึงกูกูเปล่ากูไม่ได้โดด เห็นแบบน้ำจะสีเขียวใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
โคตรใสอ่ะ
นี่นี่นี่ดูตรงนี้ตรงนี้ ดูทางด้วย จะตกไปไม่ช่วยนะ เนี่ยเห็นตรงนั้นนี่น่าจะลึกลึกมาก แล้วถ้าเดินมาต่ออีกแป๊บนึงจะเป็นเหมือนแก่ง มีเหมือนว่าทางน้ำไหล มา ไปถึงตรงนู้นนี่ Hot like El Niño ให้ดูข้างหลังด้วยเถอะ อันนี้นี่นี่ ก็เป็นท่าน้ำที่มารออยู่ทุกวันเลย อ๋อเนี่ยก็เขาจะมีทางทำต่อแต่ว่าแบบยังทำไม่เสร็จ เขาเรียกต้นชมพู่น้ำก็คือต้นนี้ คลองสองน้ำก็จะมาสุดตรงบริเวณนี่ตรงนี้เลย อ๋อ ก็ ถ้าปอมคลองสองน้ำก็ประมาณนี้
ใครมาก็เตรียมชุดมาเล่นน้ำได้นะ
เออจริงๆเตรียมชุดมาเล่นน้ำน่าจะดีไปแล้วครับ ต่อจากคลองสองน้ำเราก็เลยมาอีกคลองหนึ่งครับถอรออูดอเด็กอ่านว่ารูดครับ ที่นี่เขาก็มีเรือคายักให้เช่าหนึ่งลำสามร้อยบาท
นี่ที่จะไปเห็น
อันนี้บ๊อบมาเล่
อ่า เดี๋ยวเราจะใส่เสื้อกันแล้ว แล้วเรามีน้ำฟรีคนละขวดนะครับ
ครับผม
เย่
ก็รองเท้าถอดไว้
พายไปไกลไหมครับ
ก็เจ็ดแปดร้อยเมตรครับ
พร้อม
ถอดรองเท้า
เอารองเท้าไว้ตรงนี้ร้อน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 ตีน
ร้อน
เดี๋ยวเก็บ
แล้วก็อันนี้เป็นเรือของเรา
ใครจะเป็นคนพายหลักครับผม
เดี๋ยวผมพายหลัก
พายหลักนั่งหลังเลยครับผมแต่คนด้านหน้าจะจะดูเขาจะคอยดูตอไม้นะ ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆครับ
โอ้ยค่อยๆครับค่อยๆ
โอเคครับผม
อย่าคว่ำโอเคครับ
ดูต่อด้วยนะ
แล้วเราก็อยู่บนเรือแล้วเรียบร้อย สภาพเรือเราได้เรือสีเขียวเหนียวซับ
เหนียวไม่ใช่เหนียว
อ่าเหรอสีเขียวเหนียวครับ เดี๋ยวให้ดูทางหน้าเรือดีกว่า
ดูดู
เฮ้ยมันมีตออ่ะ
ตรงไหน
เมื่อกี้ชนไปแล้ว ตาตีตกต้นตาต่อตับตุ่นตาตีใต้ใต้ต้นตา นี่คือต้องใช้ความสามารถพิเศษคือข้างหนึ่งถือกล้องใช่ไหมแล้วก็อีกข้างหนึ่งอีก
เขาไม่ต้องพาย
ไม่ต้องพายเพราะว่ามีคนข้างหลังพายให้ เอาพาย
พายโย
ลดเงินเดือนได้ค่าตัดต่อเดือนละสามหมื่นเนี่ย
แล้วเขาคนหน้าเขาก็ไม่
เดี๋ยวให้ดูตรงแบบวิวข้างหน้า คนก็มาเที่ยวพอสมควรนะ
เอาไปก่อน
ไม่ชนหรอก เพราะเราอยู่กระบี่ ตอนนี้ครับเราย้อนยุคมาอยู่ในยุคกรุงศรีครับ ยุคที่ทุกคนต้องพายเรือออกหากิน
ไปครับไป ไป ไป เร็วโอ้ยแดดออก
ก็มันเป็นคลองต้นน้ำมั้งมันเขาบอกว่าให้พายไปเรื่อยๆจนไปถึงแบบตรงที่เหมือนว่าเป็นป่า
อุ้ยชนต่อไปแล้วหนึ่งครับมองไม่เห็นน่ะเอาจริง
ตออยู่ นี่ก็ต่อ
นี่มันไปทางร่องน้ำนู้นปะเดี๋ยวเดี๋ยวออกจากตรงนี้ไปก่อนไปทางนู้นซ้ายอ่ะคอยถอยหลังก่อนถอยถอยหลังก่อน
เอ้ครับจากเราพายมาสักประมาณยี่สิบนาทีได้ละได้ปะวะคือเราต้องหลบพวกเนี้ยแล้วก็ไอ้พวกนี้แล้วก็ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้หลบเยอะมากนี่นี่น้ำก็ใสอยู่นะก็จะเห็นประมาณนี้ฟิวบรรยากาศรอบๆนี่เราเริ่มแบบพายเข้ามาอยู่ในเมืองโบราณแล้วหรือเปล่านะมาหาสมบัติก่อนครับครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วเราก็เข้ามาอยู่ในนี่นี่มีป้ายเขียนว่าคลองน้ำใสเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวล้ม เอาจอนจอนเอาเกยเกยเฮ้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 ยเรือโค้งอ่ะไปต่อ
คือติดเทอร์โบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงต้องวางกล้องก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ครับก็พอเข้ามาข้างในอ่ะเป็นป่าแบบเนี้ยดูทุกคนดูทุกคนดูนี่ก็คือเราเข้ามาอยู่ในอเมซอนก็คือขอชาไทยหวานน้อย
ระวังอนาคอนด้านะครับ
อยู่ในกางเกง
อยู่ข้างหลัง
อ๋อครับแล้วเราพายมาเรื่อยๆก็คือจะเจอเป็นจุดแบบเล่นน้ำที่จริงก็คือสุดคลองแล้วอีกฝั่งหนึ่งโอเค
เออ เออ
เราไปทางไหนต่อ
ตรงไปต่อเลย
ตรงไปต่อเลยตรงไปต่อเลยนี่ครับก็มีป้ายเขียนว่า ถึงแล้วสระวังน้ำผุด เมื่อกี้ทางที่คุณลุงเขาบอกว่าพอมาถึงตรงเนี้ยแค่ตบมือก็จะแบบมีน้ำบุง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 ขึ้นมาก็คือยังไงอ่ะเราเข้าไปข้างใน
เข้าไป
ตรงนี้เหรอเขาบอกตบมือใช่ปะ
โอ้ เห็นไหมครับ
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ไม่โยกไม่โยก
อุ้ยมาแล้ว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  เห็นปะวะมันขึ้นมาแล้วก็หายไปแล้วนู่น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 ตรงนั้นตรงนั้น
นี่ไงเต็มเลยได้ซ้าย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  นี่ไง
น่ะ
เอากด
เอาเป็นว่ามันมีน้ำผุดขึ้นมาจริงๆแล้วกัน
เฮ้ยนี่นี่นี่ข้างหลังหลังนี่นี่เต็ม
แล้วมาเห็นฟองฟองฟองแล้วกัน
นี่นี่
เฮ้ยนี่ไงโอเค
โอเคจบ
มีเอาตามนั้นครับเดี๋ยวเราต้องพายเรือออกทางเดิมใช้เวลากว่ายี่สิบนาทีเดี๋ยวขอใช้เวลาพายออกแล้วไปเจอกันที่ตรงข้างนอกเลย อ่า น้ำแบบเห็นเป็นเงาสะท้อนฟ้า
เออ
เนี่ยเนี่ย อ่า
โอ้ยแดดออก
โอ้ยร้อนร้อนมากตอนนี้ไม่ไหวแล้วแล้วก็เป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัย ขึ้นฝั่งอย่างสวัสดิภาพ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองกระบี่กันไปเดินเล่นที่นู่น ไป ตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่เอ่อในเมืองจังหวัดกระบี่และตรงนี้ก็คือคลองปากน้ำกระบี่ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคนที่เขาแบบมา ชิลมาออกกำลังกายกันนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ให้ดูนี่ก่อน
โอ้มีภูเขาสวยดิ
อืม แล้วก็
มีนกเขาอะไร
ตรงนี้ก็มีแบบเหมือนเป็นบ้านนก เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆจุดหมายปลายทางเราคือ
ประติมากรรมปูดำ
ก็แล้วก็ตลาดข้างกันเขามีเรือยอชต์ด้วยอ่ะเรือย้อย
ยายายาย
<laughs> แนะนำเวลาที่น่ามาเดินดีกว่าก็ช่วงประมาณสักนี่แหละหกโมง เพราะว่าไม่มีแดด ข้างหลังผมครับก็คือนกออกเราอยู่ที่กิโลเมตรที่ศูนย์นกอินทรีทะเลท้องขาวนี่ความรู้ใหม่มาเต็มชุดึง
สำหรับที่เมืองกระบี่มีนกออกจำนวนหนึ่งคู่ อาศัยอยู่ประจำที่เขาขนับน้ำก็คือเขาตรงนู้น
อ๋อ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกเขาขนาบน้ำ ส่วนที่เรากำลังจะเดินไปก็คือประติมากรรมปูดำ
เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่นะครับ
จริงเหรอ
จริง
ถามใครได้เนี่ย
ถามใครก็ได้ถ้ากล้า เป็นปูแม่กับปูลูก จริงๆไม่ใช่นี่คือบอส
อ๋อตัวบอสเหรอตีบอสอยู่
สามตัวนี้คือ
ครับ แล้วนี่ก็คือประติมากรรมปูดำของจังหวัดกระบี่ ก็จะมีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็ที่กล้ามตัวใหญ่ๆ แล้วก็มีน้องๆตัวเล็กๆ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นลานแบบ ลาน ลานแบบลานว่าง ลานกิจกรรม
เขาบอกว่าสี่ตัวนี้เป็นครอบครัวนะ
จริงอ่ะ
จริงนี่
โอเค
ครอบครัวสี่ปูดำ
มันไม่ใช่บอสหรือไม่ใช่อะไรนะ โอ้ นั่นคือเขาขนาบน้ำ นั่นคือเรือยอชต์ นั่นก็คือป่า
และนี่ก็คือน้ำ
นี่คือโป๊ะ นี่คือน้ำ นี่คือเรือ โอเคครับ ฝั่งตรงข้ามเรา ตรงข้ามกับน้ำเลยเนี่ย ก็มันจะเป็นตลาดปูดำ อุ้ย
โอ้ย
สะดุด
โว้
หน้าตาก็เหมือนแบบเหมือนตลาดทั่วไป นี่นี่ดูให้ดู ตรงนั้นก็จะมีพวกของสดของขาย นี่ก็มีแบบโซนขายเสื้อผ้า ทำเล็บยังมีเลย นี่ตัวตลาดก็ประมาณนี้มีของขายเยอะแยะ
นี่ไง โรตี
เคบับเลเวอร์ นี่มีเคบับด้วย ครับ แล้วก็จากโซนล็อกๆ ก็นี่ก็เอามาเป็นโซนเหมือนแบบ ดูคล้ายๆเป็นถนนคนเดินเนาะ ก็จะเป็นล็อกแบบที่แบบตรงไปยาวๆอย่างนี้เลย
ก็เหมาะเราเดินมาหาอะไรกิน
ใช่ใช่
ถ้ามานอนในเมืองนะ
นี่ข้าวเหนียวมะม่วง หมดฤดูมันแล้ว
ถึงญี่ปุ่นอีกแล้ว
ซูชิซูชิ
ฮอนด็อก
<laughs> นี่ก็เกาหลี
นี่ร้านเดิมเนี่ย
นี่เคบับมันเผา นี่ก็เป็นเหมือนพวกเสื้อผ้า
ร้านนี้แพง
ไม้ละแสน ก็ประมาณนี้ครับ ที่ตลาดปูดา
ดำ
ปูดำ เราหาร้านแล้ว เป็นร้านสุกี้ ต่อมแต้มสุกี้ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านข้าวเย็นเลย
ครับก็ระหว่างเดินไปหาร้านสุกี้
อืม ก็เจอตลาดโต้รุ่ง ก็มีคือร้านข้าวแบบว่าเยอะแยะมากมายก่ายกอง ก็คือเดินเลยตรงเหมือนเวิ้งมานิดนึง ร้านพวกร้านอาหารเยอะมาก ซีฟงซีฟู้ด
ได้นะคะผลไม้ปั่นเริ่มต้นยี่สิบ
เขาบอกว่าน้ำปั่นปั่นได้แสดงอ๋อ
สั่งได้
โอเค
<laughs> ร้านเยอะมากเลย
เยอะเยอะเยอะ
ตลอดทางเลยครับ
ก็มีหลายที่น่ากินอยู่
ก็ใครไม่รู้จะกินอะไรในเมืองกระบี่ครับ ของกินตรึมมีขนมโตเกียวด้วย
แบบ
กินนะ
ไม่กินอ่ะ
ลองท้องก่อน
นี่จะไปกินหนักแล้วไม่ต้องลองแล้ว ตามนะครับผม
นี่มีตรงโน้นอีก มีตลอดเส้นนี้เลยนะครับ ไปเราไปหาร้านสุกี้เนาะฉัน
เมื่อกี้เราเดินมาแล้วก็ปรากฏว่าร้านตอมแต้มสุกี้
แต้ม
ที่มีเพื่อนแนะนำไว้ ปิดวันนี้ด้วยสาเหตุอะไรไม่มีใครทราบได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา หาอะไรกินง่ายๆแล้วกัน เสร็จแล้วก็คงเข้าไปนอนพักผ่อนเลย ไปแล้วครับผม เจอกัน ให้ติมนักร้องหน่อย
เป็นกำลังใจให้ทุกคน
สู้นะครับ เราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน โอเคครับ อิ่มแล้ว พรุ่งนี้วันเดินทางกลับแล้ว